ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำคลิปให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับท่านลูกค้าได้ดูได้ชมกัน นิดนึงนะครับผมเรื่อง การขออนุญาตเจาะบ่อบาดาลครับว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างขั้นตอน แรกจะทำยังไงถึงจะได้ ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ จะวางแผนกันเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ไปนี่แหละครับ ขอขอใบช่างนะครับใบช่างใบรับรอง ใบรับรอง จากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับเขาเรียกใบรับรองช่างนะครับผม ก็ขอสำเนาเขาครับมีสองมีสองใบครับนี่ แนบไปกับสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาโฉนดที่ดินหรือไม่ก็นสาวสามนะครับ ก็ยื่นไปที่ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลประจำ จังหวัดของท่านที่ เราจะเจาะน้ำบาดาลนะครับ จะมีสำนัก ทรัพยากรน้ำบาดาลอยู่นะครับ เราก็แนบไป ก็ขอเอกสารแล้วก็เซ็น สำเนาถูกต้องแล้วก็ไปยื่นนะครับ ยื่นขออนุญาตเจาะบ่อกับเจ้าหน้าที่ ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ ค่ายื่นขอเจาะบ่อก็ ห้าร้อยนะครับ ขออนุญาตใช้น้ำก็ห้าร้อยนะครับ รวมกันเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าใช้จ่าย แล้วก็เตรียมเงินไปด้วยนะครับ ชุดละห้าร้อยจะเป็นขออนุญาตเจาะบ่อ แล้วก็ขออนุญาตใช้น้ำด้วยกันเลยนะครับ ทุกวันนี้ไม่ยุ่งยากครับทำทำรู้สึกว่าจะจะรวดเร็วกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็ลดขั้นตอนการรอคอยของลูกค้าได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก่อนนี่โอ้เป็น จนลืมครับสองสามเดือนก็ไม่ได้ครับ ทุกวันนี้แป๊บเดียวครับแค่สองสามอาทิตย์ บางทีก็เดือนหนึ่งก็ก็ได้มาแล้วนะใบอนุญาต ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับ แล้วทีนี้ลูกค้าอาจจะสงสัยว่าขอกับไม่ขอเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ ผมบอกได้เลยว่าแตกต่างกัน มากเลยแหละครับ ถ้าถ้าเราขออนุญาตเนี่ย เราจะป้องกัน ลูกค้าเนี่ยจะป้องกันช่างไปหลอกลวงไปโกงไปอะไรนะครับ เราจะทำ ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย เราจะทำ เรื่องคดงคดีที่ว่าช่างเจาะไปโกงไปอะไรนะครับ ได้ทุกอย่างเลยครับ ถ้ามันมีปัญหามา แล้วทีนี้ถ้าถ้าช่างเจาะเนี่ย ถ้าเขาไปทำอย่างนี้ครับ ร้อยทั้งร้อยครับเขาต้องทำให้มันดีแล้วครับ จะไม่มีการว่าสุกเอาเผากินนะครับ เราก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วครับว่าเราทำถูกต้องตามกฎหมาย จะต้องไม่เสียเปรียบ ทุกวันนี้ก็ก็โอ้ มันมีปัญหากันมากมายครับ ลูกค้าก็เจอช่างหลอกบ้าง ช่างทิ้งงานบ้าง เจาะน้ำไปแล้วก็ว่าได้ใช้น้ำยังไม่ถึงเดือนนี่ก็แห้งบ่อไปแล้วไม่มีน้ำใช้สูญเสียตังไป ก็หลายหมื่นก็มีนะครับ เราก็ บางบางบางคนก็อาจจะไม่ค่อยไปสนใจเรื่องพวกนี้แต่ วงการน้ำบาดาลนี่โอ้ไม่ใช่ว่าเรื่องธรรมดานะครับ ต้อง ต้องพึงพิจารณาให้ดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ เราไม่ขอได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับเป็นบ่อเถื่อนแต่ก็ก็ยังว่าแล้วผิดกฎหมายครับ ก็ไม่แนะนำช่างไม่แนะนำนะครับ อย่างอย่างน้อยๆเราก็ต้องไปขออนุญาตเจาะบ่อ เราจะได้มี ประวัติมีภูมิคุ้มกันว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร จะมี อะไรก็มั่นใจได้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนก็ยังยังฟังก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็ โทรปรึกษาเราได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด สี่ สอง ห้า ห้า นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับว่าการไปขอรายละเอียดเนี่ยมันลงลึกไปแล้วมันจะทำอะไรยังไงบ้างก็ ก็บางทีก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็ ก็ โทรสอบถามเราได้ครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับให้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้กับบางทีท่านลูกค้าก็ยังไม่เข้าใจว่าขอเจาะบ่อบาดาลเนี่ยมันได้ขอบ้างเหรอ ก็ก็ได้ขอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ